เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life Channel by Yamaha ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมทริปสุขสวัสดิ์มอเตอร์เวิร์ค Fazzio One Day Trip จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน 2566 ซึ่งจัดเป็น meeting แรกเป็นการรวมตัวของชาวแก๊ง Yamaha Fazzio สุขสวัสดิ์พร้อมกับกิจกรรมอีกมากมายในวันนั้น จุดนัดพบอยู่ที่หน้าร้าน Yamaha Square สุขสวัสดิ์มอเตอร์เวิร์คสาขาบางจาก น้องๆสมาชิก Yamaha Fazzio ก็ได้มารวมตัวกันณจุดนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาแห่งการนัดพบกันที่หน้าร้าน จุดเด่นของ All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected นั้น เมื่อรวมตัวกันแล้วอยู่ตรงหน้าร้านคุณผู้ชมจะเห็นความโดดเด่นด้านสีสัน รูปลักษณ์ของรถแม่สวยงามน่ารักกันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้น้องๆ สมาชิกชาว Yamaha Fazzio ก็ได้เดินเข้าสู่หน้าร้าน แล้วก็ได้รับการบีบเส้นทางจากเฮียชัย ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Yamaha Square สุขสวัสดิ์มอเตอร์เวิร์คสาขาบางจาก และยังมีอีกหลายสาขาด้วยกันนะคะ จากนี้ต่อไปเราก็จะได้เริ่มเห็นน้องๆ ที่ขับรถ Yamaha Fazzio ได้เริ่มรวมตัวทำกิจกรรมกันมากขึ้นนะคะ ทริปนี้เป็นทริปเล็กๆนะคะ เป็นทริปที่อบอุ่น เป็นทริปแห่งมิตรภาพเชียวล่ะค่ะ ของชาวฟาส ซึ่งทุกคนก็ได้มาเห็นหน้าค่าตากันตัวเป็นๆแล้วนะคะ ในทริปแรกแห่งนี้ เอาละค่ะจากนั้นนะคะธงก็ตีขึ้นทุกคนทุกคันก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางกันไป นั่นคือวัดสาคลาตั้งอยู่ที่ตำบลนาเกลืออำเภอ พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นครอบครัวของ Yamaha Fazzio ขี่กันเป็นขบวนแบบนี้ คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ มากันพร้อมหน้าคุณพ่อคุณแม่คุณลูก น่ารักเชียวล่ะค่ะ การขับขี่กันเป็นขบวนในการออกทริปแบบนี้นะคะ ถือว่าทางร้านสุขสวัสดิ์มอเตอร์เวิร์กให้ความใส่ใจทางด้านความปลอดภัยเป็นอย่างมาก จะมีรถในการนำขบวนเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะขับขี่กันอย่างสนุกสนาน บอกแล้วว่า All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected นั้นถือว่าเป็นรถที่ขับขี่สนุก รูปลักษณ์สวยงามสีสันสดใสแบบนี้เห็นไหมคะ ความปลอดภัยมีสูงมากในการออกทริป ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปแรกของ All New Yamaha Fazzio งานนี้ก็ได้อิ่มกายสบายใจไปกับกิจกรรม ตามสโลแกนและความตั้งใจของทริปนี้เป็นอย่างมาก ขบวนชาวแก๊ง Fazzio สุขสวัสดิ์มากันถึงหน้าวัดสาคลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ จากจุดแรกที่เพิ่งจอดรถกันไปสนุกสนานกับการขับขี่กันมาเมื่อกี้ แทบจะไม่เหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียว ทางร้านสุขสวัสดิ์มอเตอร์เวิร์กเองก็ได้จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนให้กับน้องๆชาวแก๊ง Yamaha Fazzio กันเลยทีเดียว เราจะมาย้อนถึงความเก่าแก่ของวัดนี้กันนะคะ วัดสาคลาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านสาครา ชุมชนริมปากแม่น้ำเจ้าพระยามาตั้งแต่พุทธศักราช 2325 พุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศ เดินทางมากราบสักการะพระพุทธรูปโบราณหลวงพ่อโต พระพุทธรูปเก่าแก่ที่ชาวบ้านเลื่อมใสและศรัทธามากว่า 230 ปีแม่วัดนี้มีประวัติที่ยาวนานเชียวละค่ะ ส่วนประวัติความเป็นมาของการสร้างวัดนั้นตั้งแต่ปี 2325 สันนิษฐานว่าชาวบ้านช่วยกันสร้างเมื่อคราวที่ไทยรบกับพม่า แต่เดิมชุมชนบ้านสาคลาเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น แต่เมื่อเกิดสงครามเก้าทัพ องค์รัชกาลที่ 1 ก็ให้ผู้ชายไปเป็นทหาร เหลือแต่ผู้หญิงและคนชรา เมื่อทหารพม่าเดินทัพผ่านมา ชาวบ้านที่เหลือก็ร่วมกันต่อสู้กับพม่าอย่างกล้าหาญจนชนะ หมู่บ้านนี้ก็ได้รับการขนานนามเรียกว่าหมู่บ้านสาวกล้า ตอนหลังมาคำก็เพี้ยนกันไปก็เป็นหมู่บ้านสาคลา ตามที่เรียกกันในปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ นอกจากชาวแก๊ง Fazzio สุขสวัสดิ์นั้นจะได้สักการะหลวงพ่อโตแล้วนะคะ ยังมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งสำคัญเป็นอย่างมาก นอกจากเป็นการสักการะหลวงพ่อโตแล้ว คนที่มาวัดสักคลานี้ก็ไม่ควรจะพลาดเป็นอย่างยิ่งนั่นคือการลอดโบสถ์ซึ่งการลอดโบสถ์นั้นมีความเชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ถือว่าชาวแก๊ง Fazzio สุขสวัสดิ์ก็ได้มาสักการะอย่างเต็มกิจกรรมของวัดกันเลยทีเดียวเชียว และการเยี่ยมชมตลาดวิถีชุมชนบ้านสังขลาก็ถือว่าตลาดวิถีชุมชนบ้านสังขลานั้นมีการจัดแสดงของโบราณให้กับน้องๆได้รับชมกันก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจกันไปถือว่าเป็นทริปให้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์กันด้วยนะคะวัดนี้ หลังจากที่สักการะหลวงพ่อโตที่วัดสักลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้มาเตรียมพร้อมรถกันที่จะออกเดินทางกันไปรับประทานอาหารท่ามกลางบรรยากาศแบบสุดคูลกันเลยทีเดียวจะเป็นที่ไหนนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะคะติดตามในช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน